เมื่อเราตรวจพบว่าเราติดเชื้อโควิดและหายจากการเจ็บไข้และการป่วยแล้วเราจะทราบยังไงว่าเราหายขาดจากการติดเชื้อโควิดในครั้งนี้โดยทั่วไปเมื่อร่างกายคนเราได้รับเชื้อโควิดเข้ามานะครับร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาชื่อว่า ไอ จี เอ็ม นะครับก็จะสร้างขึ้นมาประมาณวันที่สิบนะครับหลังจากที่เราได้รับเชื้อซึ่งจะเป็นช่วงที่มีทั้งเชื้อโควิดและภูมิต้านทาน ไอ จี เอ็ม ที่สามารถตรวจเจอได้ และต่อจากนั้นอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หรือจากการที่เรารับเชื้อมาประมาณสักสองอาทิตย์นะครับร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือ ไอ จี จี ซึ่งภูมิต้านทานตัวนี้จะเป็นเกราะป้องกันร่างกายเรานะครับว่าสามารถป้องกันเชื้อโควิดไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเราในครั้งต่อไปได้ฉะนั้นการเจาะเลือดจากปลายนิ้วเพื่อตรวจหาภูมิต้านทานที่ร่างกายสร้างขึ้นมาต่อต้านเชื้อโควิดจึงเป็นวิธีที่ดีที่ยืนยันได้ว่าเราหายจากโควิดในครั้งนี้